นึกว่าสิบ่พอแบบสวยๆงามๆนะครับมื้อนี้
พออยู่จ้าพ่อ
พออยู่เด้อครับนี่ ละโงกแดงพี่น้อง
พี่สีเหลืองอยู่พี่
มาอยู่น้ำกันบานนี่
ที่แรกไม่กี้เห็นสีเหลืองเพราะว่าพ่นใบตองแม่นตัวนี้อยู่ใต้ใบตองแม่น
บ่ โอ้ย
ยังเหลืออยู่เป็นดอกตูมพอดีเลยจ้า
อ้าว
ไป
งามครับ
มารอเราอยู่ตรงนี้นี่เอง
งามเนาะเฮ็ดกอ
สวยๆ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าวันนี้พอกันวันที่สิบสามวะ แม่นอยู่ละ
แม่น
สิบสามมิถุนายนปีหกเจ็ดจ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้า พี่กัดวันนี้เข้ามาใส่
ป้าสังหอมครับผมตำบลห้วยขาอำเภอพลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ลองเปลี่ยนไม้เบิ่งเนาะ
แม่นครับ
ลองมาเบิ่งบ้านสังหอมจ้ะพี่น้องว่า โมโหว่าสิมีเฮ็ดหยังจ้ะบ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะ
แม่นครับออกมาจากบ้านสายๆด้วยครับมันนี้
จ้ะกลับไปรุ่นพี่ชมก็ไม่กี้พ่อกิ๊กจ้ะว่าเปลี่ยนไม้มามื้อนี้สิได้สิมานบ่เนาะจ้ะสิมีเฮ็ดให้พ่อแกงบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปรุ่นมั้งครับ อ่าเริ่มต้นเข้ามาครับผม พอแล้วครับ หนึ่งดอกครับเห็ดผึ้งแดงขาลาย
เลือกแหกมานบ่
โอ้ ยดอกแดงแหงหมานพี่น้อง มีอายุในเล็กน้อยครับผม
เมื่อกี้เห็นดอกนี้ยิงอยู่
บ่โอ้นี่บ่ดอกนี่นี่ไม่กี่
แม่นจ้า
อู้
ยิงได้นี่
<laughs>
<laughs> อ้าวเห็ดโซแดง
พอได้ก็เป็นดอกแรกมั้ง
งามสุดละ
<laughs> งามอยู่เด้
นั่น
แต่พี่น้องเพิ่นมาหลายเนาะมื้อนี้ทางสังหอมก็ได้พี่น้องเลย
จ้า สามดอก
เฮ็ดละโงกแดงโผล่มาแบบไหนเนาะครับทั้งบานทั้งจุ่ม <laughs> โอ้ยเฮ็ดอึดแห้งครับผมมื้อนี้
ลิปสติก หนึ่งหลอด ลิปสติกหนึ่งหลอดนะคะ
แดงสบายดีเนาะ
จ้ะ บานกับสีเอาเด้อเป็นเป้า
ต้องขวมมาเลยเนาะ <laughs>
ให้อึดเนาะ
แห้งอึดแห้งครับ
อืม เอาไปเติมเติมกันเก่งไอ้ อันนี้เฮ็ดตาเหล่ด้วยจ้ะพี่น้อง
เอาเฮ็ดหยังนี่กี้
เฮ็ดอีหยังล่ะ มันก็เป็นจังซี่คือแตกแนวนี้
เอา
เฮ็ดเพิงติ๋ว
มันสิ มันจะเป็นแฝดเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดศพนกแขกด้วยครับ
บาด มันเป็นละโงกเนาะ
มันจะเป็นแฝดบ่เมื่อกี้
โอ้เป็นดอกใหญ่จังซี่อ่ะ
โอ้ดอกนี้เนาะป้าดว่ามันดอกแดง
จ้ะสีงามแฮะ
โอ้เฮ็ดก่อครับผม ป้าด
กอเนาะไอ้เนาะ กอใหญ่
ดอกนี้ ผมบ่เคยมาจักเทื่อครับผม
จ้ะ
เอา
ผึ่งอ่ะผึ่งขาเตี่ย
เพิ่งตอง
หรือว่าผึ่งขมิ้นน้อย
เนาะ
จ้ะ
เป็นตัวนี่เฮ็ดหยัง
เห็ดอะไรโอ้ยเห็ดเขาดินเห็ดเขาแป้งไอ้
ว้ายเฮ็ดขาวดิน ใส่
อีกแล้วไหม อืมบานจากหอมแห้งเห็ดอืดแห้งหน่อยนะ
นี่ครับ
มาได้ดอกตัวเนี้ย
มีทั้ง
ตูมก็มี อ่ะกระดุมหน่อยเพิ่นก็มีนะ
มี อืมเห็ดขาวดินบ่สิเป็นคิวต่อไปพี่น้องบ้าน
ไว้
หาอืดแห้งครับอันหอมกันนี่
อีกก็ เริ่มไปพอได้แกงหน่อยเนาะ
นี่ครับ
ส่วงวังหนึ่งบ่ได้แนมเบิ่งเลยเนาะไอ้เนาะข้าวดินนี่เนาะ
โอ้ นี่ครับ
<laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้ข้าวดินก็ได้เอาเด้อจ้ะ เฮ็ดเบิด เบิดไปซื่อๆก็เป็นเนาะเห็ดเนาะ
เฮ็ดผึ่งยังเนาะนี่เนาะ
น้ำอ้อย
โอ้น้ำอู้แม่ดอกงามเนาะ
อ่านอีหลี งามแฮะเป็นตะเกียงหวาน
เฮ็ดผึ่งแดงขาหลายมันจังไดอีกมันอยู่ห่มสะแบงเนาะ
แม่นจะบ่เคยเก็บเลยจ้ะหอมนี่
เออ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาดนี้มาบ้านน้องเมฆด้วยครับออกจากสวนหอมมาแล้วครับผม
ข้างทาง
มาพอ มาพอเฮ็ดตะไคร้อยู่ข้างทางเนี้ยนี่หนทางด้วยครับนี่
ก็กีกเบรกรถ
เบรกรถจนลากล้อ
คิดว่า เฮ็ดอิหยังอยู่ข้างทางขาวจุนผูน
โอ้
ตะไคร่ค่ะตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
แม่นครับผม
หนทางเลยนะพี่น้อง
เฮ็ดหยังนั่นสิ
พึ่งขมิ้น
เปิดดู เพิ่งเขมิ้นเพิ่ง
พึ่งขมิ้นพึ่งตอง
โอ้ดอกงามเนาะ
ข้างทางอีกแล้วจ้ะพี่น้องมันนี้ <laughs> ใช้สีมันตะข้างทาง เห็ดแดงจ้า
แต่งไฟย่างเนาะ
จ้า
เอาเห็ดก่ออีกครับผม
อันนี้เห็ดกอมันน้องเมฆบ่
แม่นครับ
เอาพี่ดอกบานเพิ่น
อืม ดอกบานมันครับผม ไปสองบานเด้อครับมัน
คักขนาดบ่
คักขนาดครับผม โอ้ย
แม่งจอขนาด อ๋อดอกนี้ใครก็บังหันจากไหน
<laughs> เอาทานอีกครับผม
เห็ดหายากวันนี้ก็จะเอาถ่าน งามอยู่เนาะงมดีอยู่
เอาคิดเบิ่งกันดูเอาได้บ่
ถ่านสอบใหญ่ปะนี่
ทานสอบใหญ่บ่
สอบใหญ่โอ้เป็นตาเอาบ่เป็นตาดอกอะ
บ่เป็นตาดอกเนาะ
เอาเจอสีแดงแล้วจ้าปะนี่
งามเนาะเฮ็ดกอ
สวยๆจ้า
เฮ็ดกอบ้านน้องเมฆเด้อครับ
โอ้ยยัง
ยังล่ะ
แม่งเริ่มแหลมแล้ว
บ่
ปัก
เอาแดงด่างอีกครับผม
เอาแดงๆยังงามอยู่ตัวนี้
อืม
ดีก็นะ
มันนี้อาจสิเฮ็ด ห่างถึงห่างมากเลยครับผม
ดีก็นะ
<laughs> เก็บไปพอได้อ้อได้แกงครับผม
เป็นไปสันตัว ไปบอกมาเสาไปสั่งหอมบ่มีเห็ด
<laughs>
ปาดเห็ดเผิงเขาพี่น้อง
เพิ่นอยู่นำกันกับเห็ดแดงด่างเด้อครับปลาย่างอันเดียวกัน
โอ้ย งามแฮงไอ้
อุ้ยนั่นดอกนึงครับผม ไปทางที่
เห็นบ่
เห็นอยู่ คือเป็นวงอีหยังนะ
แม่ง กินตลอด
อืม
งามอยู่ได้นะ เป็นรู
<laughs> โอ้แดงด่างเด้อครับ มันออกด่างๆ
ตัวนี้ดอกตูมเพิ่นอะ แดงด่างแดงป่ายางนะ
<laughs>
นี่ดอกตูมอยู่เนาะ จ้ะ ดอกนี้จ้ะ โอ้ใหญ่ดีแฮงเลย เอ้า คือบานสวยแท้
โอ้ บ่มีจูหมองสิ
เป็นงานที่หลายที่บ่เห็นสูง
โอ้ยบานเดียวเฉยอยู่พี่น้อง
บานเดียว
บานงามๆโอ้ย
บานสวยๆขายาวๆสากหลาก
เห็นครับผม มา
ว้าว
มาเบิ่งหม่องที่เก็บเมื่อวานเนาะเมื่อกี้
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับผม
อันนี้เขาเห็นไข่เพิ่นว่าเนี่ยเนาะ
แม่นบ่ได้เคลียร์เพิ่นคักนะครับ เพิ่นก็เลยหลงเหลือครับผม
ยังเหลืออยู่เป็นดอกตูมพอดีเลยจ้า
อ้าวได้ถือว่ามื้อนี้ได้เก็บเห็ดละโงกเหลือง
ไปสังหอมเดี๋ยวละโงกแดงจุ่มหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
จ้า ที่พวกกิ๊กว่าให้แม่กิ๊กจงไข่หน่อยไว้พี่น้อง
เพิ่นก็บ่ได้แห้งปานใดเนาะ
อ๋อแต่มันก็แตกพอดีเลยไอ้
อืมอุ้ยน่าก็แม่นบ่ล่ะ
นี่ แม่นตัว ไอ้ว่าไข่หน่อยจงไว้เด้อแม่กิ๊กไอ้ว่า
อืม
ก็เป็นละโงกเลยไอ้
แม่น โอ้กออ่าวด้วยครับ กอขาวกอมูลเหรอครับผม
นี่ลงนะไอ้
ใช่ละโอ้มีดอกจูมเพิ่นเนาะ จูมงามด้วยครับเพิ่น น่า
พี่อีกดอกนะ
นี่แม่นบ่ พริกพริก
ก็ออกในต้นละแม่กิ๊กว่า
บ่เมื่อกี้เห็นดอกเพิ่น
ดอกเพิ่นก็แม่น
มานำกัน
ให้มันกัน
เพิ่นเป็นหมู่กัน
เอาดอกนี้ผู้ใด ผู้ใดตีนี่
บ่ฮู้เด้
จ้ะ
เป็นศาสตร์ด้วยครับเป็นศาสตร์อีกแบบหนึ่ง
สาดขาแดงจ้ะ
ศาสตร์ขาแดงเพิ่นเอิ้นเนาะ
จ้ะ
กิกกำลังเคลียร์พื้นที่ถ่าครับผม
ไอ้ ไอ้ไอ้
เอ้ยนึกว่าสิบ่พอแบบสวยๆงามๆนะครับมื้อนี้
พออยู่จ้ะพออยู่
พออยู่เด้อครับนี่ ละโงกแดงพี่น้องมื้อนี้
พี่สีเหลืองอยู่พี่
มาอยู่นำกันบาดนี่
ที่แรกไม่กี้เห็นสีเหลืองเพราะว่าเพิ่นใบตองแม่นตัวนี้อยู่ใต้ใบตองนี่
บ่ โอ้ย
ไม่ใช่เก็บภาพแน่
เอาวันนี้สิให้เมื่อกี้เก็บเก็บภาพก่อนครับผมการไม่กี้บาดนี่
เออเนาะ
โอ
ไปโลอ้อมประเทศ
ย
กลับมาเอาอยู่หม่องเก่าพี่น้อง
ป่าน้องมิก
<laughs>
ออกออกจากไม้เก่าเจ้าของแล้วบ่คือเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะล่ะจักคือหอดที่นางสางหอม
จัก
แปลกแฮะ
จักหลานึกนึกว่าเพิ่นสิมีนี่ล่ะเคยเอาคือกันอยู่ครับผม เพิ่นก็ออกหลายคือกันเด้ครับสังหอม
ช่วงวันหนึ่งหันแม่นในช่วงนี้ยบไปเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
สีแดงไว้ก่อน
สีแดงไว้ก่อนเอาสีแดงต่อโอ้
ห้อยบนเชียเอาไข่มันในเมื่อวาน
เนาะ
เหลือแต่เหลือดอกเดียว พึ่งตองพึ่งขมิ้น จ้ะ
งามเนาะ
งามเลยจ้ะ
อันเฮ็ดเรื่องเหลืองนี่คือ เฮ็ดหยังก็เพิ่น้เลย
โอ เห็ดสีทอง
เฮ็ดสีทองเนาะ
เห็ดหำฟาง <laughs> โอ้
พี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้า เดี๋ยวบ่สุภาพเด้อครับเพิ่นเอิ้นเฮ็ดน้ำฝาดอีหลีครับ ข้างในเพิ่น จะเป็นนุ่มๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เวลาเฮาจะเฮ็ดกินเฮาต้องขยี้ตัวเหลืองๆนี่ออกนะครับผม
เอาสีเหลืองนี่ออกค่ะ
ครับอันย่องนะครับ อืม
กินสดได้นะคะ กินสดได้กินสุกได้ค่ะเฮ็ดทำฝัน
นี่ครับขามันจิกอ่ะดิ
ใช่ละ
อืมนี่เหลืองเห็นไหม
โอ้พอเห็นเลย
เออ
โอ้สีสีงามโอ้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 
โอ้ ย
โอ้ยอ่ะ
นี่ครับ ผู้ลางคนเพิ่นว่าเอาไปปิ้งนี่เนาะเกลือเกลือแล้วก็
โอ้ย ปิ้ง ปิ้งแล้วก็ก้อย
ปิ้งแล้วก็ก้อยครับผม
พอกี้ก็ว่าโบราณโบราณเอือบเกลือ
เนาะ
คุก
คำ
คุกเกลือ
คุกเกลือเนาะ <laughs> ขอโทษด้วยครับ เอือบมันเป็นคำบ่สุภาพปานใดเนาะครับ
โอ้มันยังบ่ทันได้ให้ญ่อ้าย
โอ ย นี่เมื่อกี้ค้าง
โอ้ยใหญ่แล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวว่าข้างในเพิ่นก็เป็นงามอยู่เด้ครับ
เอาเอาไปก่อยเนาะไปย่ำไปก่อยจ้ะพี่น้องอืมอายกาย
แม่นครับผม นี่ครับผม
กล้องอายกาย มีสีทองทองอยู่ในป่าค่ะพี่น้อง
นี่ครับผม
ถ้าบ่มาน้องเมกนี่ถ้าบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้หน่อยๆเนาะ
แม่นครับบ่ได้พอมีไงเด้อมื้อนี้
<laughs> สิบอกว่าไงว่าไปรอจนเมื่อยนั่นอีกอ่ะ ไปรอเมื่อยแล้วมันใหญ่เอ้ยฟ้าสั่งหอมบ่ได้คลิปเลยจ้ะ
เดี๋ยวเฮ็ดน้อยหนึ่งเนาะ
อ่ะพอดีมาพอพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
นี่ครับผม
เพิ่นบอกให้มาหาให้ให้ได้คลิปเด้อเพิ่นอาถาเบิ่งอยู่เพิ่น
อันนี้คือกัน
ยังอีกบ่
ยังอัน
เนาะ
กระเจียวขาวเนาะ
กระเจียวค่ะดอกกระเจียวขาว
โอ้ งามเลยครับพี่น้อง
เข้ากระทู้ ใช่
โอ้หน่อยได้ไหมกิ๊ก
อืม
โอ้ดอกงามเนาะ
งามจ้ะ
บรรยากาศมันนี่เอาแห้งเฮ็ดหยังดอกสิแปลขึ้นมาใหม่อีกครับผม
แต่ว่าตอนนี้หายากแห้งเนาะ
ช่วงนี้หายากอีดีครับไปสองบ้าน
อันนี้ <laughs>
เปิดพี่น้อง
ความสวย
เฮ็ดกอมางามคักแท้
มารอเราอยู่ตรงนี้นี่เอง
เนาะไปตั้งไกล
อู้ แมงอะไรอยู่ในนั้น ตอนนั้นแม่นบ่อย
เฮ้ย เฮ้ยแม่นแม่นโอ้ย
ใบตองตุ้น คิดกันนะ คิดว่าใบตองตุ้นตูน
ไอตองคุณตูนว่า
เอ
แม่นคือกันครับผมป้าดบันพี่น้องงามแฮงโอ้ย
้ย คิดว่าอยู่ใบตองตุ้นตูนแม่นว่าอายปะ ของแท้
แม่นบ่
วันนี้
เพิ่นคืออยู่ห่มเดียวกัน
น่าจะเป็นแดงหนา
บ่แดงหนาเนาะ
จ้ะ นี่จะแดงหนาจ้ะ
อืม แต่แหงบ่สีแดงเนาะเพิ่นโอ้ขาอวบแฮง
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเอานะครับ
เรือเพิ่นมันบ่อาย
แม่น
เห็นแต่หมองเนาะ
แม่นครับแดงหนึ่ง
ลิปสติกหนึ่งหลอดจ้ะ
โอ้แดงหนาอีกบ่
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
โอ้
หนึ่งดอก
ตัวนั้นเฮ็ดหยังนี่สิเบิ่งเบิ่งเลย
ได้ละ
เฮ็ดทานบ่
น้องดำที่ไหนนี่
โอ้เนาะ
น้องทานดำจ้ะ
ป้าดงามอยู่ตัวเนาะ อย่างเมื่อกี้คือดอกใหญ่แต่ไม่ได้หกหก
ปาด
อ๋อเฮ็ดกระแปะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ป้าดมันเฮ็ดตะไคร้กับบ่ปานบัดพี่น้องนี่หมดพร้อม
หมด
ป้าด
แข็งดีเนาะ
หมู่เพิ่นเพิ่นบ่ดอกใหญ่เท่าหันนี่เนาะเฮ็ดข้าวแป้งเด้อครับนี่บ่แม่นขาวดิน
ก็ตระกูลเดียวกันเนาะ
แต่คนเดียวกันครับผม
ประเภทเดียวกันค่ะ
แต่ข้างหลังมันจะบายเป็นที่ขาวๆออกมาใส่มือเนาะ
แต่นี่ เวลาเขาจับมันจะติดมือเป็นแป้งนะคะพี่น้อง
สมงามคากเตะบานๆนี่พี่น้องเอ้ยจะมันงาม
กอแดง หมดเด้อจ้ะตั้งแต่ท้องเพิ่นนี่
แดงกี่ครึ่งนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้
พอหมด
อันยังไม่ใส่ใบตอง
<laughs>
สาวเหล่
สาวแด่บ้านหน้าอยู่นะครับ
สาวเหล่บ้านนา
แต่กระดอกงามนี่เนาะ
จ้า ท้องเพิ่นขาวอยู่ไอ้ มาแวะผลเขาค้าขน อีกหม่องนึงเนาะ
แม่นครับ
ไอทางกลับบ้านนี่
ใต้กระบาดครับผม
เหลืออยู่จ้ะพี่น้อง ดอกบักง่ายเลยจ้ะ
นั่นเพิ่งเขาว่าท่าน
แม่นคือกันเพิ่งเขาค้าขน จ้ะ
เอาของมาบ่งพ่นเฮ็ดไข่ครับขากลับบ้านครับผม
โคนเก่า
เก็บเฮ็ดไข่ดอกนี้แล้วสงสัยสิได้พากลับบ้านแล้วครับผม
โคนเก่าเรือดอกหนึ่งนะว่าถ้าบ่เห็น ได้ได้บานเนาะ
แม่นกันเห็นเอาแต่ว่าน
เบิดแต่ว่าเนาะ
เบิดแต่ว่านเอาสิพากลับบ้านแล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ไปพี่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้วครับผม ออกจากสังหอมมากครับ
ยัง
บ่ายโมงหอที่บ่ายโมงครับผม
ยังไง
มันนี่ก็มาเก็บเห็ดอยู่นี่ก็ใส่เวลาบ่โดนครับผมป่าน้องเมก ก็เลยบ่ได้ไปทั่วหรอกครับผมเอาตั้งแต่ไกลๆทาง ขี่รถถึงครับผมถ้าย่างไกลมันสิเสียเวลาครับผม มันที่คำ
นั่นจะทำแล้วนะ
ป่านนี้ก็ยังคำบ่ายสามครึ่งครับผมถ้าสิฮอดบ้านก็สี่โมงพุ่นละครับสี่โมงกว่าๆพุ่นละครับผม ไปครับไปวงผลงานกันครับผมอยู่รถพุ่นละครับผม ไปครับ หอดรถแล้วครับผม สรุปผลงานได้ครับผม เอ้ยวันนี้ไปสองบานไปสองหมายครับผมบ่แดดมันไม่คิด
น้ำตาอยู่
เออนั่งลงต่ำๆก็ได้นะ เพราะว่าได้ยี่หนายี่ตาแต่พอใหญ่ไม่ใหญ่อีกละ
มามาเบิ่งไกลๆแดดซองไปซื้อดอกอ้าย
เพราะว่าแดดแห้งครับผม <laughs>
กระตาใหม่ได้อจ้ะพี่น้องนี่เมื่อกี้ออกกระตาอยู่บ้านน้องเมกเนาะ
แม่นครับผม
มาแต่บ้านสังหอมมาพอกระตาพี่น้อง พออีกแล้วค่ะกระตาใหม่ๆเลยเก็บใส่ให้เพิ่นหมานไว้เนาะ
แม่นครับผม ให้กระตามมานไว้
ขนาด ขนาดกลางเลยค่ะพี่น้องขนาดกลางโมเมนขนาดน้อยที่หน่วยน้อยที่พายเราก่อนโมเมนค่ะเป็นขนาดกลางหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้าผลงานเก็บสองบาทเลยจ้าเพราะว่าเมื่อเมื่อนี้ค่ะ บ้านสังหอมนั่นได้บ่หลายปานใดหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ได้เฮ็ดละโงกแดงจุ่มหนึ่งกับบานสองกับ ผึ่งแดงคาไล่จ้ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดกอแดงแหน่อยู่จ้ะหังบ่หลายจ้ะ ก็จนได้มาปานกลับมาปานน้องมิกค่ะละจ้ะ ตอนแรกไม่คิดก็ว่าสิบ่ได้พ่อนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิบ่ได้มีคลิปละจ้ะพอดีมาพ่อ เอฟ ซี คุณแม่ทางน้ำเยินเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าไปหาไปหาเฝ้าไปหาให้มันได้คลิปเด้อสิถาเบิ่งบ่แรงก็สั่นสิบ่ได้เบิ่งได้ละวะ เลยพากันมาหามาหาอีกจ้ะพี่น้อง มาเขาไม้เก่าหมองเก่าที่เก็บเมื่อวานหน่อยแล้วก็ยังหลงเหลืออยู่เนาะจ้ะพี่น้อง
แม่นครับละโงก
หลงเหลือเฮ็ดละโงกเหลืองอยู่จ้ะให้ได้เก็บอยู่จ้ะก็มาพอลิปสติกเขาก็ได้จิ้มอยู่ค่ะ แต่ก็บ่หลายดอกดอกเนาะจ้ะแต่ว่าก็ได้อยู่จ้ะเฮ็ดกอแดงก็งามๆก็มาได้มาหมานอยู่บ้านน้องเมฆนี่แหละค่ะไม้เก่าไม้เดิมไม้คุ้นเคยเนาะเฮ็ด
แม่นครับ
ตะไคร้ดอกนี่ก็ข้างทางเลยจ้ะ โดยรวมก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องพ่อได้พ่อหนาพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเก่าเนาะพ่อบ่ได้ขาดคลิปเนาะจ้ะ
แม่นครับผม แม่นครับผมกระตานั่นก็เลยเป็นใส่เตาปลาไปครับผม
กระทะในใส่น้ำจ้ะ
ใส่น้ำดื่มครับผม
จ้าพี่น้องสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้นะจ๊ะวันที่สิบสาม คือบ่อย วันที่สิบสามแล้วจ้ะ มิถุนายนปีหกเจ็ดจ้ะเมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พอกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละจ้า เอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมื้อนี้หมาหน่อยๆเด้อครับผมประมาณหลาย
เปิดคลิปสั่งหอมมาปิดคลิปอยู่น้องเมกเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผมกลับบ้านครับผมค่ำแล้วครับผม
ไป อืม